พระคาถาเสกให้ผู้คนนิยมชมชอบ อีกหนึ่งสุดยอดพระคาถาที่มีพุทธคุณทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ผู้ใหญ่เมตตา พระคาถาที่เหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาในทุกๆวัน หรือคนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจ ต้องเจรจาเรื่องการค้าการขายให้ประสบความสำเร็จการทำให้คู่สนทนาของเราเกิดความรักความเอ็นดูนิยมชมชอบตัวเรานั้นสำคัญยิ่งนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาเก้ารอบ สังขาเรติวิเทโลเก สัญชานาติอนิจจโต สัมมานิพพานะสัมปัตติ สัมปันโนตังนะมามิหัง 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 สังขาเรติวิเทโลเก สัญชานาติอนิจจโต สัมมานิพพานะสัมปติ สัมปันโนตังนะมามิหัง สังขาเรติวิเทโลเก สัญชานาติอนิจจโต สัมมานิพพานะสัมปติ สัมปันโนตังนะมามิหัง พระคาถาบทนี้เป็นที่นิยมในหมู่ครูละคร นางรำ นักแสดงมหรสพทั้งหลายมาเนิ่นนาน ท่านจะใช้บริกรรมก่อนจะทำการแสดงหรือปรากฏตัวต่อหน้าคนหมู่มาก หรือเมื่อภาวนาพระคาถาบทนี้เป็นประจำค่ำเช้า จะทำให้มีเสน่ห์เป็นที่นิยมของคนทั่วไป เป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา ใครเห็นก็รักใคร่นิยมชมชอบทำกิจการอันใดก็จะประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป